วันนี้มาดูงานตัวใหม่ สุดยอดของปืนยิงปลา ก็คือปืนแบบติดศูนย์เล็งนะครับ ศูนย์เล็งหน้าหลัง ตัวนี้เป็นงานไม้มะริด ทรงมือสอด ศูนย์เล็งหน้าหลังนะครับ ตรงนี้ศูนย์หลัง ปีกตัวนี้กว้าง 50 เซนนะครับ ช่วงชัก 70 ฝ่าเกือบ 75 นะครับ รางมันบังคับ ไม่ถึง 75 อันนี้ศูนย์หน้านะครับ ปืนระบบนี้ต้องทำความเข้าใจให้ดีนะครับ ถึงจะยิงแม่น ดูภาพไกลๆนะครับ ลวดลายสุดยอดสวยมากครับ เดี๋ยวไปดูแถบขวานะครับ นี่แถบขวานะครับ พอทำได้ครับ เดี๋ยวตามหลังค่ายอื่นๆไม่ทัน ดูมุมไกลๆนะครับ ความยาวรวมจะอยู่ประมาณ เกือบๆ 170 นะครับ ตัวนี้ไม่ถึง 170 รางบังคับ สนใจตัวงานเบอร์โทรก็ 098-262-3317 ช่างติ๊กครับผม ไม้มะลิดไม้ชิงชันทำได้ครับ ประดูก็ พอมี ราคาแรงนะครับ ปืนระบบนี้บอกเลย ทำค่อนข้างยากใช้เวลานาน ตามนี้นะครับ ให้ดูหลายๆมุม ปีก 50 เซน ตัวนี้เป็นกระบอก auto lock นะครับ ปืนศูนย์ต้องใช้แบบระบบนี้นะครับ อันนี้เป็นศูนย์หน้า เปื้อนนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกิ่งมะม่วง ไม่เห็นเลย ไม่ค่อยชัด อันนี้ครับ อันนี้เป็นร่องสายนะครับ ตรงกลาง สายวิ่งใต้ล่างนะครับ มองเห็นชัดไหม เดี๋ยวเห็นนิดๆ นี่ครับ ผ่าร่องกลาง เหมาะสำหรับปลาลอย ปลาอยู่นิ่งๆ ปลาลอยนะครับ ให้ดูแถบซ้าย ส่วนลูกค้าที่สั่งงานมาก็ใจเย็นๆนะครับได้ทุกคน ทยอยทำให้ตามคิวนะครับช่วงนี้ใกล้จะหน้าหนาว คิวปืนก็จะ เยอะนะครับ อาจจะรอช้าหน่อย ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณครับผม